สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไป เฮ้ย โทษที หนูขอโทษนะคะตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งนี้ไม่ใช่กัมมะค่ะตำแหน่งนี้มรณะค่ะหนูพูดผิดใช่ไหมถ้าหนูพูดว่ากัมมะนะหนูขอโทษนะ อันนี้กัมมะอยู่นี่หนูว่าหนูพูดผิดนะ หนูขอโทษเด้อ มันเป็นมรณะแต่ว่าคุณเจริญรุ่งเรืองค่ะแต่เวรกรรมก็คือตกที่เขาทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น เขาแกล้งคุณเขาก็จะได้เวรกรรมนั้นกลับไป ล้านเท่าอันนี้กัมมะ กัมมะถามว่า กัมมะก็คือ สิ่งที่ ก็คือสิ่งดีๆที่คุณทำอะนะ กรรมดีที่คุณสร้างไว้อะ การทำบุญทำทานของคุณนะก็คือส่งผลให้เกิดอะไรครับผมนะขออนุญาตนะคะ กัมมะ บุคคลนี้เป็นบุคคลคือเป็นคุณเหรอคะ บุคคลในครอบครัวผู้หญิงคนนี้ ราชาเหรียญ ธาตุดิน ความหนักแน่น ความมั่นคง ขออีกใบหนึ่งค่ะยืนยันครับผมว่าเป็นบุคคลในครอบครัว เป็นเดอะแบก เป็นบุคคลในครอบครัวเป็นบุคคลที่ เป็นบุคคลในครอบครัวนะกรรมก็คือ ชีวิต แป๊บหนึ่งนะ บุคคลที่สามเหรอคะ สรุปเป็นบุคคลที่สามเฉยเลย โอเค กรรมของผู้ชายคนนี้นะแต่คุณอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ โอ้ คือชีวิตการแต่งงานใช่ไหม ชีวิตการแต่งงานของคุณ การเป็นคู่ครองของคุณนะมันก็เป็นไปด้วยดีนะแต่สุดท้ายแล้วท้ายที่สุดก็มันมีปัญหาบางอย่างใช่ไหม เขาก็เลยไปเจอมือที่สามใช่ไหมพอไปเจอมือที่สามแล้วไงอ่ะก็เงินทองก็ให้มือที่สามหมดเลยมีอะไรก็คือปรนเปรอมือที่สามหมดเลยนี่ไง นี่ไง ก็ แป๊บหนึ่งนะ สิ่งที่เขาคิดโทษทีเขาคิดนะผู้ชายคนนี้เขาคิด โทษทีนะ เขาคิดคือเงินน่ะ ทำไมเขาไปให้ความช่วยเหลือกับบุคคลที่สามแล้วก็เชื่อฟังบุคคลที่สามกับทุกสิ่งอย่าง คือเชื่อฟังทุกสิ่งอย่างเลยแล้วก็ให้แต่เงินมือที่สาม ทำไมเขาเป็นคนที่แบบชั่วขนาดนี้ทำไมเขาเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยคือ เขาแบบ เขารู้ตัวเองว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันดูละอายอ่ะมีความรู้สึกละอายแบบ ทำไมต้องแบบทำแบบนี้อะไรเงี้ยทำไมไม่ทำสิ่งที่ดีๆให้คุณทำไมต้องทำแบบทำร้ายคุณด้วยกัน เอาเงินเอาอะไรเงี้ยไปให้มือที่สามแล้วไปเชื่อมือที่สามอะไรเงี้ยนะ ไปเปย์เขาอะไรเงี้ยนะ คือสุดท้ายก็รู้นะว่าเขาหลอกเอาแค่เงินผลประโยชน์ <coughs> คุณไปไหนอะ เราเปิดพลังงานของคุณนะแต่คุณไม่อยู่คุณไปไหนไม่รู้ ก็ไพ่พระก็ขึ้นนะเนาะก็คือประมาณว่าที่จริงเนี่ยคุณกับเขาก็คือเป็นเนื้อคู่กันแล้วนะแต่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ คือคุณไม่ออกอ่ะ โอ้โหเฉลิมฉลองใครเฉลิมฉลองเนี่ย ใครเฉลิมฉลองเขาท่าน The Sun สามเหรียญ The Sun The Sun คือ ผู้หญิงที่เป็นบุคคลในครอบครัว <coughs> ใช่ ใช่ใช่ก็คือคุณ เขาอยากมาหาคุณนะ อยากมาหาคุณ อยากมาหาคุณคิดถึงคุณอยากจะมาเฉลิมฉลองกับคุณ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนดีให้คุณ กับเมื่อก่อนที่เขาไม่เคย ทำสิ่งนี้ให้คุณเลย เขาหลงผิดไปฟังมือที่สาม และผู้คนรอบข้าง ที่ยุยงเขา และเขาก็ดันหูเบาไปฟังและก็กระทำตามผู้คนเหล่านั้นสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเขาก็ อะไรก็แล้วแต่พอเขาเห็นคุณสำเร็จการงานใช่ไหม ที่ทำก็คือตอนนี้ก็คือ รู้สึกแบบละอายละอายละอายกับใจตัวเองนะว่าเฮ้ย อ้าวสรุปแล้วคือทุกอย่างพลิกล็อก กับสิ่งที่เขาไปเชื่อผู้คนอื่นก็คือมันกลายเป็นพลิกล็อกว่า อ้าว สุดท้ายก็ คือมันน็อกเขาอ่ะคือมันน็อกเอาเซลล์เขาอ่ะคือแบบสิ่งที่คุณเป็นอ่ะกับสิ่งที่ ผู้คนว่ากล่าวร้ายเขาให้ กล่าวร้ายคุณให้ คนนี้ฟังอ่ะก็คือ มันตาลปัตรหมดเลยมันไม่ใช่ความจริงสุดท้ายท้ายที่สุดก็คือเขาก็ คือเขารู้สึกผิดนะก็อยากจะ ก็รู้สึกผิดก็อยากแบบอยากมาหาคุณอ่ะอยากมาตอนนี้เลยถ้าแบบ มีมนต์คาถาอะไรแบบเสกให้เขาแบบ หายตัวแวบมาได้มาหาคุณถ้ารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนเขาก็จะมาเลย คิดถึงคุณอยากจะมา มาเฉลิมฉลองกับคุณมาแบบมีพาคุณไปกินไปเที่ยวไปดื่มไปทานอาหาร ไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยอยากดูแลคุณอยากทำสิ่งที่ดีๆให้คุณอยาก take care ดูแลคุณอยากเปลี่ยนเป็นคนดีอยากเป็นคนดีให้คุณ อยากเปย์คุณ คือเขาไม่น่าไปเชื่อผู้คนเหล่านั้นเลยอะไรอย่างนี้นะเห็นไหมไพ่เยอะมากขอโทษด้วย <laughs> เป็นทัดเลย ขอโทษนะเพราะบางอย่างบางตำแหน่งคือเราต้องเปิดหลายใบเพราะว่าบางที ความหมายจะยังไม่ออกไงเราก็ต้องเปิดไปเรื่อยๆจนกว่าจะตีความหมายได้นะนี่ไง ก็คือมันเป็นความคิดของเขาอะคิดวนไปวนมาไงมากมายในหัวไงมันเป็นความคิดของบุคคลเนี้ยผู้ชายคนเนี้ย เขาคิดอะสิ่งที่เขาทำกับคุณนะสิ่งคือกรรมที่เขาสร้างไว้ให้คุณ แต่สุดท้ายสิ่งเหล่านี้ก็คือเขาก็รู้สึกผิดว่าสิ่งที่ผู้คน ยุยงเขานะให้เขาก็ทำสิ่งนี้ให้เขาเชื่อว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะสุดท้ายแล้วทุกสิ่งอย่างก็เปิดเผยว่า อ้าวมันไม่ใช่นี่นะ คือตาลปัตรและเขาเองก็คือ เป็นบุคคลที่ไปเล่าให้ผู้คนฟังและผู้คนก็เลยแบบยุเสริมเติมแต่งเพิ่มไง ช่วยกระทำย่ำยีคุณเพิ่มไงเขาก็เลยตอนนี้ก็น็อกเอาเซลไงเพราะว่า พอเขาเห็นคุณแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าตอนนี้ก็คือเห็นงานที่แบบคุณทำก็คือเอ้ยมันสำเร็จมันเป็นเรื่องจริงกับสิ่งที่เขา สิ่งที่คุณเคยบอกกล่าวเขาใช่ไหมว่าเอ้ยคุณต้องการทำสิ่งนี้นะตอนนี้เขาก็เลยแบบรู้สึกแบบ คือแบบ ความคิดเขาอะพลังงานเขาเปลี่ยน พลังงานเขาเปลี่ยนก็คือตอนนี้คือแบบมันพลิกล็อกก็คือคิดถึงคุณมากจากสิ่งที่เขาเข้าใจคุณผิดใช่ไหมตอนนี้ก็คือแบบตาสว่างหูตาสว่างแล้วก็คือแบบคิดถึงคุณอยากมาหาคุณอยากจะมาเฉลิมฉลองกับคุณพาคุณไปเที่ยวไปดื่มไปกินอยู่ด้วยกัน เที่ยวด้วยกันมีความสุขอยากมาเป็นคนดีให้คุณมาเปย์คุณอะไรเงี้ย ที่เขาคิดนะ ก็คือมันเป็นความคิด มันไม่ใช่ความคิดหรอกมันเป็นกรรมมันเป็นกรรมที่เขาทำกับคุณนะก็คือ อยากจะทำสิ่งนี้ให้คุณนะแต่ว่าคุณไม่ออก คืออ่ะทำไมคุณไม่ออกเพราะว่าคุณไม่ไป คือคุณไม่ติดต่อสื่อสารคุณเดินหนีออกมาแล้วไงนี่ไงคือคนเดินหนีออกมาแล้วคุณไม่ยุ่งไม่เกี่ยวกับเขาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้ ก็คือมันเป็นพลังงานของเขาอันนี้ที่เขาสื่อมาให้เรานะให้เราอ่านออก ให้ท่านได้ฟังอะนะจ้ะค่ะ สวัสดีค่ะ